จั่งใดล่ะบ่มีการลงคลิปบ่มีหยังอยู่ซื่อๆเลยแหม ทั้งที่ว่าเขาผ่านแล้วเดะ ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเกิดจากฟืนออกให้จากสวน เพิ่นไปเอาสองมื้อยังก็แปนเอิดเติดเลยเว้ย <laughs> ถ้ามื้อใดเฮาขยันเฮาก็ถือว่าเจ้าของเป็นลูกน้องก็เฮ็ดไปจั่งซั้นนะ บ่ต้องว่า บ่ได้หวังแต่ทีแรกเนาะ คือว่ามาเฮ็ดคลิปบ่ได้หวังว่าสิเป็นคนดังสิได้เงินได้อิหยังแบบนั้นเนาะ คือว่า ยายก็มาไล่สะสมเวลาคือเก่าเนาะค่ะ พร้อมทั้งรับมีดไปนำค่ะพี่น้อง บ่มาบ้านจักเทื่อหลาย อ๋อ คนมีฝันเพิ่นว่าบ่ได้ไปไสจ้ะ เฮาเร่งฮอร์โมนไว้ปี 3 ปี 4 มันก็สิออกเลยจั่งซี้นะ ออกหมากเลยนะ หลานชายมารับชมคุณย่า เฮาบ่รู้ว่ามันได้อีหลีหรือบ่ได้ เดี๋ยวนี้ยายยังบ่มั่นใจอยู่เด้ว่ามันสิเป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อคืนเปิดพัดลมตลอด มันบ่หนาว มีหนาวนั่นล่ะ ช่วงคริสต์มาสมื้อสองมื้อนั่นล่ะ หยุดไปสามมื้อ สี่มื้อเนาะ หยุด เจ้ารถนะ เขานายมันเวียกหลายเนาะ ทำงานหลายอย่างโพด <coughs> จนลูกชายคิดฮอด หรือลาวเอาเมียแล้วบ่ ซั่นแม่ตังว่า <laughs> โอ้ย เอาไปทำพันธุ์เลย <laughs> เพราะว่ามันเฮ็ดพันธุ์บ่ได้ <laughs> มันหมดอายุแล้ว <laughs> ก็เลยว่าให้มากรีดยางนำยายติล่ะ บ่ต้องไปหาสมัครงานอื่นว่าซั่น เขาว่าเขาบ่มักเฮ็ดงานกลางคืน แบบว่าทำงานบ่มีมื้อหยุดเนาะ เขาก็เลยเอิ้นคนขยัน <laughs> ก็มื้ออยากพาแย้มสีนี่ฮอดไสแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วไป ยายนี่เอิ้นว่าครึ่งค่ะ เพราะว่าผู้ติดตามยายก็มี 3,700 สิเร่งเอาฮอร์โมนไปใส่ปาล์ม เพราะว่าปาล์มน้อย เขาบอกว่าคันปาล์มปี 2 นี่ให้เฮา อีกอย่างหนึ่งยอดเฮาก็บ่หลายจั่งซี้แหม เดินตรวจโรงงานจะเปลี่ยนการรับจ้างค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะอ้าย ขอบคุณหลายๆ ขยันหลายบ่มีคนไปนำ <laughs> ไปนำอยู่ บ่แม่นขยันดอก <coughs> หยุดไปสามมื้อ สี่มื้อเนาะ หยุด <laughs> ว่าสิอึดติ <laughs> บ่อึด แต่ว่าบ่มีผู้เอา <laughs> หิวข้าว หนูไม่อยากกินไข่ต้ม หนูอยากกินตับ <laughs> มัน เว้าเป็นคัก เล่นนำหมานำแมวไปจั่งซั้น <laughs> แม่นเว้าเก่งคือย่านี่ล่ะ ว้าว จนหิวข้าว หนูไม่อยากกินไข่ต้ม หนูอยากกินตับ มัน <laughs> เว้าเป็นคัก น้อยที่เป็นออทิสติกเทียมนะ ออทิสติกเทียมคืออายุ 4 ปี 3 ปี ยังบ่ทันได้เว้าเลยจั่งซี้ เอาไปรักษาแบบบักหลายนะ เด็กน้อยคุมื้อนี้ มันใบยางร่วง ก็สิแดดขึ้นกว่าเก่า ก็ต้องทำเวลาลุก พาแย้มสีนี่ฮอดไสแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วไป ยายนี่เอิ้นว่าครึ่งค่ะ เพราะว่าผู้ติดตามยายก็มี 3,700 เฮ็ดพันธุ์บ่ได้แล้ว เขาเห็นเวียกหลายเขาก็พอใจแล้วล่ะ แต่คนอยู่บ้านยังบ่มีผู้ถามเนาะ คิดก็เลยบ่ได้โทรไปหลายดอก ก็เว้าส่ำนี้ล่ะว่า เพิ่นมาชวนไปเที่ยวตลาด เพิ่นว่าไปหาซื้อของ เมื่อคืนเปิดพัดลมตลอด มันบ่หนาว มีหนาวนั่นล่ะ ช่วงคริสต์มาสมื้อสองมื้อนั่นล่ะ คือว่างจุบเจือติ อ้ายคือว่าขยันหลายบ่มีคนไปนำ <laughs> ไปนำอยู่ บ่แม่นขยันดอก <coughs> มื้อเช้านี่สวดมาแต่ละบาทเลย ว่ามันสิหลอน อาทิตย์หน้าคือสิหลอนอยู่ดอก อาทิตย์หน้า สิได้อีกประมาณ หนีโลด หนีไปเล่นแต่พอมันโลด มันบ่มัก อันอาเพิ่นซื้อแท็บเล็ตมาไว้ให้ย่าอันหนึ่งเนาะ เลยสิไปนำเพิ่น ซั่นดอก ก็เลยบ่ได้โซไปหลายดอก ก็เว้าส่ำนี้ล่ะว่า เพิ่นมาชวนไปเที่ยวตลาด เพิ่นว่าไปหาซื้อของแต่ดึกกว่าเก่าเด้บัด เพราะว่าใบยางร่วงแล้ว เราต้องฟ้าวหยอด แต่ว่าปีนี้ยางบ่ออก ออกแบบแล้วหยุดหลายแล้วได้ ก็บ่รู้ว่าเขาหายไปไส แต่ว่าเขาผ่านสตรีม รู้สึกว่าสิรู้ คนรู้จักที่เฮ็ดมารุ่นๆ เดียวนี่ ยามไปขายยางก้อนออดลอดแอดแลด บ่มีไผก้อนใหญ่นะ ก็เลยอยาก บ่ไคแหน่อยู่ติซะเนาะ คันแม่นว่ามันเป็นคือเพิ่นว่านั่นนะ ก็เลยลองเบิ่งอะนะ ฮอดถึงมื้อแล้ว หว่างเพิ่นมานั่นก็เลยเอามาให้เบิ่ง สิเบิ่งประมาณ 5 นาทีนี่ล่ะ ไปอาลาด บ่มัก เพิ่นนี่บ่มักแบบว่า มัน เฮามีคลิปยาวเป็นหลักพัน สามสี่คลิปอยู่จั่งซี้นะ เกือบพันน่ะนะ หลักพันแท้ มันก็สิบ่ได้หวังแต่ทีแรกเนาะ คือว่ามาเฮ็ดคลิปบ่ได้หวังว่าสิเป็นคนดัง สิได้เงินได้อิหยังแบบนั้นเนาะ คือว่า เนาะ <laughs> บ่มีผู้ใดเอาดอก มัน คนบ่มีค่า บ่ได้ปลูกข่าไว้ ปลูกแต่กล้วย หลังจากนั้นมันก็ลดลง ลดลง <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่ 37,000 ค่ะ <coughs> อยู่กับย่าคือกัน อยู่กับย่าก็ต้องคุยกับมันนะ บ่ต้องไปก้มมันเล่นโทรศัพท์นะ คันคาแต่ก้มเล่นมันก็สิ เฮา อันจุดประสงค์แรกก็คือ มีความคิดว่าเฮาเฮ็ดยางนี่ประสบความสำเร็จ เฮ็ดน้อยๆ ได้หลายๆ เฮาเฮ็ด แต่ละต้นเลย โอ้ย เก็บออกจนสวย ย้อนเก็บใบยางออก มื้อเช้านี่บอกตายายไปอันตัด อยู่กับย่าคือกัน อยู่กับย่าก็ต้องคุยกับมันนะ บ่ต้องไปก้มมันเล่นโทรศัพท์นะ คันคาแต่ก้มเล่นมันสิให้มันครบนะ คิดว่า สู้ๆ เด้อจ้า ขอบ